บทความเรื่อง ทรงสรรเสริญผู้ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตนบรรลุธรรม
ดูก่อนอาวุโส พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ท่านว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมา7ประการนี้ เมื่อข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้แล้ว หัตถกอุบาสกชาวเมืองอาฬวีได้ถามข้าพระองค์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ คฤหัสถ์ใดผู้นุ่งผ้าขาวไม่มีในตำแหน่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์นี้หรือ ข้าพระองค์ตอบว่า ดูก่อนอาวุโส ไม่มี เขาตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดีแล้วที่คฤหัสถ์ใดๆผู้นุ่งผ้าขาวไม่มีในตำแหน่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์นี้ ดูก่อนภิกษุ ถูกแล้ว ถูกแล้ว กุลบุตรนั้นมีความปรารถนาน้อย ไม่ปรารถนาให้คนอื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตน ดูก่อนภิกษุ ถ้าอย่างนั้น เธอจงทรงจำหัตถกอุบาสกชาวเมืองอาฬวี ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมานี้ คือความเป็นผู้ไม่ปรารถนาให้คนอื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตน
หัตถกะอาลวกะดำรงอยู่ในอนาคามิผล เรียนพระพุทธพจน์ทั้งหมด มีอุบาสก500เป็นบริวาร ได้เป็นเลิศแห่งสาวก ผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่ออารวกะสูตร เล่ม 46 หน้า 478 บรรทัด 16 สำหรับพวกผู้สิ้นอาสวะแล้วย่อมมีอาการสองอย่าง คือ 1. เกิดความคิดว่าชาวโลกพร้อมกับเทวดาจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดคุณวิเศษที่เราได้เฉพาะแล้วพันทีเดียว 2. ไม่ประสงค์จะบอกคุณที่คนได้แล้วแก่ผู้อื่น เหมือนคนที่ได้ขุมทรัพย์ฉะนั้น อมหาสมัยสูตร เล่ม 14 หน้า 92 หัตถกะอาลวกะดำรงอยู่ในอนาคามิผล เรียนพระพุทธพจน์ทั้งหมด มีอุบาสก500เป็นบริวาร ได้เป็นเลิศแห่งสาวก ผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่ออารวกะสูตร เล่ม 46 หน้า 478 บรรทัด 16 สำหรับพวกผู้สิ้นอาสวะแล้วย่อมมีอาการสองอย่าง คือ 1. เกิดความคิดว่าชาวโลกพร้อมกับเทวดาจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดคุณวิเศษที่เราได้เฉพาะแล้วพันทีเดียว 2. ไม่ประสงค์จะบอกคุณที่คนได้แล้วแก่ผู้อื่น เหมือนคนที่ได้ขุมทรัพย์ฉะนั้น อมหาสมัยสูตร เล่ม 14 หน้า 92 บรรทัด 14 ผู้มีศรัทธามีศีล ปรารถนาให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นผู้มีศรัทธามีศีล ชื่อว่าผู้มักมาก อเมขิยสูตร เล่ม 44 หน้า 398 บรรทัด 8